สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่นะคะทุกคน
ก่อนอื่นนะคะทุกคนก่อนที่จะไปฟังนะคะ อย่าลืมนะคะฟ้าใหม่ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube ของฟ้าใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ Facebook เพจด้วยนะคะสะใภ้ออสเตรียนะคะ ทุกคนทั้งสองอันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของฟ้าใหม่นะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะ มีอะไรคำถามอะไรสามารถที่จะถามกันเข้ามาได้ค่ะทุกคนใหม่ยินดีที่จะตอบให้กับทุกคำถามเลยนะคะ
โอเค เราจะมาต่อด้วยคำถามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จริงๆ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะฟ้าใหม่ไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดเนาะก็เลยว่าฟ้าใหม่ก็แยกมาเป็นคลิปนี้อะไรอย่างนี้นะคะคำถามทั้งหมดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ในคลิปเดียวว่ามันจะยาวเกินไปแล้วคนดูมันแบบมันจะเบื่อไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามนี้เดี๋ยวฟ้าใหม่จะมาตอบเอ่อคำถามนี้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะว่าเนี่ยคำถามที่เขามาก็คือว่า ผู้หญิงเนี่ย บอกออกสื่อเลยนี่คือทำความเข้าใจของฟ้าใหม่คือว่าอาจจะโพสต์ใน Facebook หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะก็คือโพสต์ว่าเนี่ยผู้ชายเนี่ยอายุแปดสิบแล้วก็จะเชิญเขาเนี่ยมาเยี่ยมเยียนนะคะจะให้เขาเนี่ยเชิญแบบว่าทำวีซ่าเยี่ยมเยียนอะไรอย่างเงี้ย ให้มาอยู่ที่นี่ที่ที่ออสเตรียเนี่ยที่บ้านของผู้ชายเลยนะคะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขามีภรรยาแล้วและภรรยาของเขาเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วพี่คนนี้นะก็ถามมาว่าทำอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอนะคะแล้วก็ย้ำมาด้วยนะว่ารอคำตอบอยู่นะคะนี่เลยค่ะเดี๋ยวฟ้าใหม่จะตอบให้ฟังนะคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าใหม่จะตอบให้ฟังนะคะคุณพี่ฟ้าใหม่อาจจะได้อาจจะมาตอบช้าหน่อยเพราะว่ามันยุ่งเนาะก็คือว่าอย่าว่ากันนะคะแต่ยังไงฟ้าใหม่ตอบแน่นอนนะคะก็คืออันนี้นะคะมันเป็นกรณีที่ง่ายมากนะคะถ้าผู้ชายคนนี้อายุแปดสิบง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเกษียณอายุแล้วเนาะเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีบ้านมีเงินเกษียณเยอะแยะมากมายเขาอาจจะเป็นคนรวยก็ได้นะคะและถามว่าคำถามแรกนะคะก็คือว่า สามารถที่จะพาเนี่ยผู้หญิงเนี่ยทำขอวีซ่าให้ผู้หญิงมาเยี่ยมเยียนที่นี่ได้ไหมได้ค่ะ ได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีภรรยาอยู่ภรรยาอยู่อะไรก็ได้นะคะเพราะว่าการที่จะทำเรื่องให้ใครสักคนหนึ่งมาเยี่ยมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นอาจจะบอกว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือเขาไม่ได้มาถามอยู่แล้วคุณเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงมีภรรยาอยู่แล้วนะคือเขาอันนี้คือไม่เขาไม่พูดอย่างนี้อยู่แล้วนะคะคือว่าเราบอกว่าโอเคจะให้เพื่อนคนนี้มาเยี่ยมเราเงี้ยคือทำได้ค่ะทุกคน คือเขาอะก็จะรับรองไงรับรองว่าผู้หญิงเนี่ยคือเป็นเพื่อนของเรามาอยู่ที่บ้านของเราเราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลยนะคะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็คือว่าผมเนี่ยแหละเนี่ยฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ได้ค่ะสำหรับผู้หญิงก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ไม่ไม่ทราบว่าในครอบครัวของผู้ชายอ่ะมันมันจะรู้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรไหมผู้ชายคนนี้มีลูกไหมอะไรอย่างนี้นะคะแต่การที่ภรรยาของเขานอนติดเตียงเนี่ยก็คือฟ้าใหม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรถ้าในกรณีแบบนี้นะคะถ้าผู้ชายคนนี้ เขาจะให้เขาจะทำขอวีซ่าแบบว่าเขาจะ เหมือนกับว่าไปเชิญผู้หญิงคนเนี้ยมาอย่างเงี้ยคือคือมันได้อยู่แล้ววีซ่ามันก็ผ่านอยู่แล้วง่ายๆเลยเพราะว่าคือเขาเชิญมาแล้วไงผู้หญิงไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอะไรไม่ใช่ไม่ได้แบบว่าคือต้อง เราจะมาเที่ยวแล้วก็เราจะต้องโชว์เงินของเราไม่ใช่เพราะว่าทางนี้เขาโชว์หมดเลยถ้าทางนี้มีพร้อมก็คือว่าคนที่มานี่คือไม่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 มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือว่า ในลักษณะแบบเนี้ย คือการที่ผู้ชายคนนี้ทำแบบนี้คือของเขาคือเหตุผลของเขาคืออะไรคะ เหตุผลของเขาก็คือว่าเขาจะให้ผู้หญิงคนนี้มา รู้เราเราเราเนี่ยรู้อยู่แล้วเนาะถ้าพูดแบบเนี้ยผู้ภรรยาของเขานอนติดเตียงอ่ะผู้ชายคนนี้ก็เป็นชายชราแล้วก็คือว่าเขาไม่มีใครดูแลไงคือเขาไม่มีใครเขาอาจจะ ของขาดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เขาอาจจะของขาดก็ได้นะคะอันนี้ก็คือขอโทษทีเธอขอพูดอะไรที่มันแบบอันนี้เนาะแต่จริงๆอันนี้ก็คือเขาจะเชิญผู้หญิงคนนี้เพื่อที่จะให้มา เพื่อที่ คือคือเชิญอ่ะพูดตรงๆแล้วก็คือมาบำเรอความรักอะนะ ก็แบบนี้ค่ะก็คือแบบนี้แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะมาจดทะเบียนสมรสได้นะคะเพราะว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วเนาะและหลายๆฟ้าใหม่เคยได้ยินเคยได้ยินคนพูดว่าอันนี้คือเป็นอุทาหรณ์เป็นเป็นเคสอันนี้ได้เลยนะก็คือใครที่สนใจฟังเคสนี้ได้เลยเราไม่ต้องกลัวเมื่อเราจะ คุยกับผู้ชายยุโรปสักคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาจดทะเบียนซ้อนกับเรานะคะอันนี้คือไม่มีตอนที่ฟ้าใหม่อ่ะรู้จักกับแฟนเนี่ยนะคะ ฟ้าใหม่เคยโดนคำนี้ เคยมีคนอ่ะบอกฟ้าใหม่คือเคยมีคนนินทาฟ้าใหม่ว่าโอ๊ย มันจะรู้ได้ยังไงเขาอาจจะจดทะเบียนซ้อนกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเราโง่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคน เราอ่ะก็เป็นคนมีการศึกษาเนาะการที่เราจะรู้จักใครสักคนหนึ่งอ่ะเราก็คือเราก็ต้องดูประวัติอะไรอย่างอย่างนี้อยู่แล้วและในยุโรปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะจดทะเบียนซ้อน แล้วพี่คนนี้การที่เขาจะมาที่นี่ก็ได้แค่เยี่ยมเยียนนั่นแหละค่ะ เขาจะไม่มีสิทธิ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเขาจะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะทำงานที่นี่ก็ทำงานไม่ได้นะคะมันจะผิดกฎหมายทันทีเขาสามารถที่จะมาที่นี่ได้ก็มาอยู่กับพี่ผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะบ้านของเขาอ่ะก็คือต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วผู้ชายคนนี้ก็ต้องรับรองทุกสิ่งทุกอย่างคือคนที่เสี่ยงนี่ก็คือเป็นคุณลุงเนี่ยแหละค่ะที่เสี่ยงเพราะถ้าเกิดว่าคุณพี่ผู้หญิงอ่ะพอมาแล้วว่าเกิดได้ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แล้วไปเจอผู้ชายใหม่ที่ที่ที่รู้สึกว่าถูกใจกว่าอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ไปกับผู้ชายคนอื่นล่ะ ผู้คุณลุงคนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคุณลุงคนนี้แหละจะเป็นคนที่แบบว่าคือคนที่เสี่ยงที่สุดก็คือเป็นคุณลุงพี่พี่ผู้หญิงอะถ้าเกิดว่ามาก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะคะถ้าเกิดว่าครอบครัวของเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยภรรยาของเขานอนติดเตียงอยู่อ่ะก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าการที่พี่เขามาภรรยาก็คงจะไม่รู้นะคะก็คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ภรรยาจะรู้เพราะว่าก็คือถ้าสมมติว่าติดเตียงอยู่ก็คือมันมันรู้ไม่ได้อยู่แล้วไงนอกจากว่าลุงเขาอาจจะมีลูกแล้วลูกมาเยี่ยมมาเที่ยวอย่างเงี้ย ก็คืออันนั้นถ้าถ้ามาเจอก็คืออีกเรื่องนึงแต่ถ้าที่เนี่ยคนที่เนี่ย คือลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มาเที่ยวบ่อยอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาจะไม่มาเยี่ยมเยียนบ่อยอย่างงี้ไม่ไม่มีนะคะก็คือไม่ได้เหมือนบ้านเราอ่ะคือจะมาได้มาเลยอย่างงี้ก็ไม่มีการที่จะไปหาคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมเนี่ยก็คือต้องโทรบอกก่อนนะคะว่าพ่อแม่ฉันจะมาวันนั้นวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็คงอาจจะมีวิธีถ้าเกิดว่าลูกมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาไปซ่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้คือไม่รู้นะคะอันนี้คือฟ้าใหม่ก็แค่เดาเอานะคะก็คืออันนี้ไม่ทราบเลย แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่า ก็คืออย่างที่พูดนั่นแหละค่ะว่าพี่คนเนี่ยคุณพี่เนี่ยถึงแม้ว่ามาได้แต่คุณพี่จะไม่มีสิทธิ์ทำงานอะไรเลยนะคะทำงานแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายไงไปทำงานข้างนอกเนี่ยไม่ได้แต่อยู่บ้านอยู่กับคุณลุงคนเนี้ยได้ไหมก็ได้ก็ภรรยาเขาอยู่โรงพยาบาลนี่ติดเตียงอยู่ใช่ไหมคะมันมันก็ได้อยู่แล้วอะค่ะก็คือมาได้แต่สิ่งหนึ่งอะที่ฟ้าใหม่มีความรู้สึกว่า อันนี้คือฟ้าใหม่ไม่ได้ว่านะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเขามีภรรยาแล้วอย่างเงี้ยแล้วภรรยานอนติดเตียงอยู่แล้วเขาจะมาแบบอะไรอย่างเงี้ย คือ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ หลักจริยธรรมเนาะ คือว่าไหมคะทุกคนแต่ว่ามันแล้วแต่เนาะภรรยาของเขาอาจจะอนุญาตอะไรอย่างงี้อันนี้คือเราไม่รู้ไงแต่ถ้าในกรณีที่แบบว่าภรรยาก็ไม่รู้เลยไม่อนุญาตอย่างเงี้ยและการมาแบบเนี้ยมันก็คือมันไม่ได้ต่างอะไรจากที่การแบบ ทำบาปอะค่ะทุกคนอันนี้คือนะคะมันมันบาปเนาะแต่แต่ก็โอ๊ย คือมันว่ากันไม่ได้เนาะทุกคนเนาะก็คือมันแล้วแต่ความคิดแล้วแต่การตัดสินใจของตัวเองเลยแต่ถ้าคิดว่าการที่จะมาที่นี่แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าแล้วทำแบบนี้มันมันไม่ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่ามาถึงแม้ว่ามาที่นี่ก็ก็ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็อยู่กับคุณลุงนั่นแหละค่ะพี่ก็ไม่สามารถที่ทำอะไรที่นี่ได้เลยนะคะนอกเหนือจากอยู่กับคุณลุง เนาะกับคนเนี้ยก็คงอยู่อยู่ที่บ้านแล้วก็คง บำเรอรักให้กับคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่านะคะไม่อย่างนั้น คือเขาก็คงไม่ไม่เชิญให้ผู้หญิงมาแล้วเพื่อที่จะให้ เอ่อไม่ให้ทำอะไรเลยนะคะคิดว่ามันก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้คือเป็น เรื่องที่แบบพื้นฐานอยู่แล้วที่ที่คิดว่าเราทุกคนเข้าใจนะคะทุกคนแต่ว่าการที่แบบว่าจะมาที่นี่แล้วก็มาอยู่ที่นี่ตลอดไปได้วีซ่าตลอดไปเงี้ย ไม่ได้นะคะ มาเยี่ยมก็คือมาเยี่ยมนั่นแหละค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานได้เนาะ แต่ถามว่าคุณพี่เนี่ยก็เสี่ยงอะไรไหมก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรแต่คนที่เสี่ยงก็คือคุณลุงนั่นแหละค่ะถ้าคุณพี่ทำอะไรขึ้นมาเนาะเกิดอันนี้ขึ้นมาคุณลุงรับผิดชอบเต็มๆแต่อันนี้ก็คือเขาคงคิดไว้แล้วเนาะ แต่สำหรับคุณพี่ก็คือฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือว่าคิดจะทำแบบนี้ก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะคะก็คือคิดถึงหลักหลัก ศีลธรรมเนาะศีลธรรมธรรมดาทั่วไปของคนเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอพอเพียงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมนะคะคุณพี่สามารถที่จะเขียนคำถามเข้าเข้ามาได้เลยนะคะมาถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะคะราตรีสวัสดิ์นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ